สวัสดีครับยายศรีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาหาคุณยายศรีครับงวดของวันที่ สิบหก ธันวาคม หกหก ครับก็คือมาตามต่อโค้งสุดท้ายของคุณยายศรีเนาะ
จ้า
ครับอ่าสำหรับ อ่าความฝันของคุณยายศรีงวดที่ผ่านมาครับเลขเข้าบนล่างเลยครับท่านผู้ชมทั้ง
จ้า
เก้าเจ็ด แล้วก็ เก้าหนึ่ง ครับ คุณยายศรีก็เพิ่งเล่าคลิปให้ผมอ่า เป็นครั้งแรกครับ
จ้า
สำหรับ คลิปนี้ก็จะเป็นงวดที่สองเนาะยาย
จ้า
ครับครับ
วันที่สอง
แล้ว อ่ายายศรีนี่ มือว่านไปยังมากครับมือว่านผมมาหาบ่เจอ
ประจูดหน้า
อ๋อไปหน้าบ่ครับ
เออ เผาหน้าว่าสิไถเฮ็ดหน้าฝัง
อ๋อครับครับเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นฝากเงินมาให้
จ้า
จากอ่ากรุงเทพมหานคร
จ้า
ครับอ่า เอฟ ซี เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามเนาะ
จ้า
ครับครับผมก็ได้มามอบให้คุณยายศรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ขออนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ที่อยู่กรุงเทพเนาะคุณยายครับ
จ้าเออให้อายุวันขันยืน
ก็ ครับขอให้เพิ่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนเนาะคุณยาย
จ้า จ้าจ้า
ครับครับ แล้ว คุณยายศรีฝันโค้งสุดท้ายนี่ฝันได้จักมื้อแล้วครับ
ได้สองมือสามมือละมั้ง
อ๋อได้สองสามมื้อแล้ว
เออ ฝันว่าไปสายดอก ย่างไปแล้วก็มีแตะน้ำบัน ตานั้นเพิ่นก็ว่ามากวมทั้งพี่น้ำมันเลิกเพิ่นว่า
ครับ
บันเพิ่นก็ย่างน้ำก้นถือมีดย่างน้ำก้นเพิ่นว่า อันใจเฮียนเจ้าอยู่ไสอุ้ยอยู่ไกลเฮียนข่อยก็เลยวาจั่งสิ
ครับ
บ้านนี้ก็ ย่างไปย่างไปก็ไปพอคนหลายหลายจักเขาจับปลานะก็บ่ได้จับน้ำเขาดอกก็ย่างกลับคืนไตกันแท้มา
ครับ
วันตานั้นเราก็ย่างน้ำก้นแล้วว่าโอ้ยข่อยมักเจ้าแห้งข่อยก็วาง
ครับ
เจ้ามักข่อยบ่มักอยู่ข่อยก็วางสิ
ครับ
<laughs> แต่ว่าลูกหลานข่อยหลายข่อยเลี้ยงหลานก็เลยวางสิบอกเพิ่นนะ
อ๋อเออยายศรีว่าจั่งซี้
เออ
ในความฝันน่ะ
เออวันเพิ่นก็เลยว่า มา อันข่อยสิเอาเงินไปแต่งเจ้าเด้อมื้ออื่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เอาเงินมาให้ห้าหมื่น
ครับ
ห้าหมื่นเก้าสิบเก้าบาท เขาก็มาวางใส่หน้าเลยล่ะ
อืม ครับครับ
ผู้เฒ่าก็เต็มจักว่าไปแต่งกันอยู่หม่องไหนยังคือยังอยู่ทงนี่ล่ะ
อยู่ทุ่งนา
บ่มีบ้านคน เออ อยู่ทงหน้า
ครับครับ จำจำนวนเงินได้
ได้
ครับเอาเว้าต่อก่อนครับเว้าต่ออีก
เพิ่นก็ว่าสิแต่งแสนกว่านั่นล่ะเพิ่นก็ว่าหาเงินยังบ่ครบเพิ่นว่าเอามาแต่งก่อนห้าหมื่นเพิ่นว่าจั่งซี้
ห้าหมื่นเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้า
อ๋อ
มีหางนำเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับครับ แล้วแล้วจั่งใดอีกครับเพนี่
บ้านนี้ก็ก็อยู่นำกัน นอนนำกันได้นอนนำกันเลย
ในความฝันน่ะ
จ้า
ครับครับ
ว่ามันสิออกน้ำตาตามอายุบ่ก็เลย
อ๋อคือยายศรีกับฝันส่ำนี้
นั่งคิดเนาะคิดเนาะ จ้า
ครับยายศรีนี่ฝันก็แปลว่าในงวดนี้ในรอบนี้ยายศรีฝันว่าตัวเจ้าของนี่ได้แต่งงาน
จ้า
มีคนมาสู่ขอ
จ้า
ครับก็คือว่าเขาเอาเงินมาปลงเนาะ
เออเอามาปง
บ้านบ้านเฮาคือคือคือว่าเอามาแบบ
มามัน
มาปลงมาหมั้นเอาแล้วก็ได้ได้อยู่นำกันเนาะ
จ้า จ้า
ครับครับจำนวนเงินที่เพิ่นเอามานี่ห้าหมื่น
จ้า
มีหางมันเก้าสิบเก้าบาท
จ้า
โอ้ครับครับแล้วอ่าที่ว่าเขาเอาเงินมามาปลงเนาะเขาเอิ้นเอามาปลงเอาหรือว่ามามาขอเนาะ
มาขอมามัน
ครับ ครับเขาเอาเงินมาหมั้นคุณยายศรีเนี่ยครับอยู่อยู่กลางทุ่งนาคุณยายศรีว่าแล้วผู้ชายคนนี้เป็นผู้ใดครับคุณยาย
จ้า บ่ฮู้บ่ฮู้จักกัน
คุณยายบ่รู้จักเขา
บ่
ไอ้รูปร่างหน้าตาเป็นจั่งใด
คนผอมๆดอกจ่อยๆ
โอ้ผอมๆจ่อยๆ
จ้า
ครับครับ
สูงๆ
อืมเอาแล้วคุณยายศรีคือไปมักเขาล่ะครับ
บ่ฮู้คือกัน เขาทำมักก็มักเขาเลยเนาะ
บ่
<laughs>
ในความฝันน่ะ
จ้า
อืมครับครับแล้วก็ได้นอนนำกันพร้อม
จ้าขอแล้วเขาก็ให้อยู่นำกันเลยผู้เฒ่าผู้แก่นะ
ครับอ่าแต่ในความฝันนี่บ่ทันได้เห็นว่ามีอิหยังกันแม่นบ่ครับแต่ได้นอนนำกันซื่อๆ
จ้ายังบ่ทันได้มีหยังกัน
แต่ยายศรีอ่ารู้ว่าได้นอนอยู่นำกัน
จ้า
ครับครับอืมคุณยายศรีสิตีตัวเลขให้ท่านผู้ชมตัวใดครับถ้าฝันแบบนี้ครับ
โอ้ตามอายุนี่ละ
อายุเจ้าของ
จ้า
อายุคุณยายศรีเท่าใดครับผม
เท่าไหร่แล้วหกสิบเจ็ดบ่
หกสิบคุณยายศรีเกิดพศหยังก่อครับ
สองสี่เก้าเก้า
สองสี่เก้าเก้ากับหกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ดปี
จ้า
ถ้านับตามพศเกิดวันที่เท่าใดนะครับ
วันที่หก
เกิดวันที่หกเดือน
พฤษภา
เดือนพฤษภาคมอ๋อก็หกหกสิบเจ็ดปีเต็มแล้วครับ
จ้า
ก็หกสิบเจ็ดย่างหกสิบแปดแล้ว
จ้าจ้า
อ๋อคุณยายสิตีใส่อายุของตะของพอตะของได้แต่งงาน
จ้า ว่ากับของเด็กแต่งงาน
ครับครับแล้วก็อ่าจำนวนเงินเนาะคุณยายเนาะที่คุณยายศรีให้ผมเขียนให้เนาะ
จ้า จ้าจ้า
ครับคือตัวนี้เนาะ
จ้า
ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับจำนวนจำนวนเงินที่ผู้ชายในความฝันครับเอาเงินมาขอคุณยายศรีครับแล้วก็คุณยายศรีก็ได้นับเบิงแม่นบ่ครับ
จ้า
ตะของได้จับเงินบ่ครับ
จับอยู่
ได้จับเงินพร้อม
จ้า
แล้วก็เพิ่นก็บอกว่าห้าหมื่นเก้าสิบเก้าบาท
จ้า
โอ้ครับครับ คุณอ่าคุณยายจำได้แม่นเลยแม่นบ่ครับได้ยินชัดเจนแม่นบ่ครับ
ได้ยินชัดเจนเลย
โอ้ครับครับคือห้าหมื่นเก้าสิบเก้าบาทครับท่านผู้ชมคือตัวนี้ครับที่จำนวนเงินที่เพิ่นเอาเงินมาครับมาขอมาหมั่นคุณยายสีครับคุณยายสีเลยว่าน่าสิตัดถ้าตัดก็สิเป็นห้าศูนย์เก้าครับแล้วก็ศูนย์เก้าเก้าคุณยายมักตัวนี้ครับคุณยายเลยให้ผมเขียนให้ตัวนี้ครับหรือว่าอ่าในจำนวนเงินนี่ท่านผู้ชมสิตัดเป็นตัวใดก็ ให้พิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับ
จ้า
อ่าแล้วก็คุณยายตีใส่ อายุของตะของก็คือหกสิบเจ็ดอย่างหกสิบแปดปีครับคุณยายศรีเกิดพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับเกิดวันที่หกเดือนพฤษภาคมครับ
จ้า จ้า
ท่านผู้ชมครับ ครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับตัวเลขแนวทางที่คุณยาย
จ้า
อ่านำมาอ่า เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเนาะคุณยายเนาะ
จ้าจ้า
ครับครับ คุณยายมักเลขตัวใดเป็นพิเศษ
มักตามมาอยู่กับของนั่นล่ะ
อ๋อคุณยายสิมักอายุตัวของหลายกว่าครับครับคุณยายเคยฝันแบบนี้บ่ครับ
บ่บ่เคยฝัน เคยฝันว่าจะมักแต่ว่ามีคนเอาเงินมาแต่ง
แต่อันนี้มีคนเอาเงินมาแต่ง
เออมีคนเอาเงินมาแต่งเพิ่นว่าเพิ่นมักแห้งเพิ่นว่า
แป ครับแปลว่าตัวเลขมันสิอยู่นี่แหละเนาะคุณยายเนาะ
อืมก็บ่ฮู้คือกันเด้อหม่องนี้เด้อ
<laughs> ครับครับไอ้เพิ่นเอาเงินมานี่คุณยายได้จับเงินแล้วก็ เป็นแบงก์ส่วนมากนี่สิเป็นแบงก์หยังครับคุณยาย
แบ่งอันสีม่วงแน่แบ่ง
แบงก์พันแหน่จั่งซี้บ่
จ้า
อ๋อครับครับอืม ความฝันนี่คุณยายคุณยายศรีบอกว่าจำได้แม่นแล้วก็บ่ลืมเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
เออแบบนี้แปลว่าฝันดีแม่นบ่ครับคุณยาย
ฝันดีกับหัวกับของฝันดีอยู่งวดนี้
อืมครับครับ
<laughs>
โอเคเนาะคุณยายเนาะครับ
จ้าจ้าจ้า
ก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับก็คือว่าคุณยายศรีครับฝันว่าตัวเองเนี่ย อ่ามีผู้ชายคนหนึ่งครับที่ตัวเองไม่รู้จักในความฝันครับตัวผอมๆสูงๆเนาะ
จ้า
ครับมาขอครับมาสู่ขอคุณยายศรีครับก็คือมาขอแต่งงานครับ
จ้า
นำเงินมาจำนวนห้าหมื่นเก้าสิบเก้าบาทครับ มาขอคุณยายศรีครับ คุณยายศรีอ่า ก็เลยคิดว่าตัวเลขน่าจะเป็นจำนวนเงินที่เขานำมาขอตัวเองครับแล้วคุณยายศรีก็จะตีตัวเลขให้ก็คือน่าจะเป็นอายุของตัวเองครับคุณยายศรี
จ้า
ตีใส่ตัวเลขห้าศูนย์เก้ากับศูนย์เก้าเก้าครับแล้วก็อายุของตัวเองก็คือหกสิบเจ็ดย่างหกสิบแปดปีครับคุณยายศรีเกิดอ่าวันที่หกเดือนพฤษภาคมพศสองพัน
จ้า
ห้าร้อยพศสองพัน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อืม เก้า สิบเก้า
ครับสองสี่เก้าเก้าเนาะ
จ้า
ครับครับก็มีประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็ให้ท่านผู้ชมอ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ งวดของวันที่ สิบหก ธันวาคม หกหก ครับ ผมเขยอีสานใต้ก็ขอขอบคุณคุณยายศรีมากๆนะครับ
จ้า
ที่มาเล่า
จ้า
แนวทางความฝันให้ เอฟ ซี ฟังเนาะคุณยายเนาะครับ
จ้าจ้า
ขอให้เลขที่คุณยายเล่าในงวดนี้ท่านผู้ชมนำไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูกขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆเนาะคุณยาย
เออ เออ ให้ดึกรางวัลที่หนึ่งเลย
ครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ คุณยายศรีครับ
<laughs> จ้า สวัสดีจ้า
ครับ